คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789นะครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ปักหลัก10บน มีให้2สูตรเหมือนเดิมนะครับ ทั้ง2สูตรนะครับเข้าต่อเนื่องมาแล้ว10งวด เป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะครับ สูตรแรกที่เราใช้ก็คือหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก2บวก3บวก1บวก1บวก1ใช้2หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่5ตัวก็จะได้5เลขนะครับ สูตรที่2นะครับที่ใช้ หลักร้อยบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก1บวก3บวก1บวก1บวก3ใช้5หลักด้วยกันนะครับบวกกัน ตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัวนะครับก็จะได้5เลข นำ2สูตรนะครับมาชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันเหมือนเดิม จะเหลืองวดละกี่ตัวนะครับก็ใช้เท่านั้นนะครับ2ตัวบ้าง3ตัวบ้าง4ตัวบ้าง ยกตัวอย่างนะครับสัก3งวดเนาะ จะหาวันที่2มกราคมนะครับ2568ใช้วันที่16ธันวานะครับ2567เป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก097863เลขท้าย2ตัว21 3บวก1สูตรแรกนะครับใช้2หลักนะครับ3ก็คือหน่วยบนเลข1เป็นหน่วยล่าง3บวก1ได้4นะครับนำ4ไปบวกเลขคงที่4บวก2คงที่ได้6 6บวก3คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2สูตรแรกนะครับก็จะได้6 9 0 1 2หาสูตรที่2กันนะครับหลักร้อย บวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง8บวก2บวก2บวก2บวก1 8บวก2ได้10นะครับ10บวก2เป็น12 13 14 15ใช้เลข5นะครับหลักหน่วยนำ5บวกเลขคงที่5บวก1คงที่ได้6 6บวก3คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก3คงที่ได้4 6 9 0 1 4เป็นสูตรที่2นะครับ ครบแล้วนะครับ2สูตรนะครับก็นำ2สูตรนะครับมาชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ตัวแรกก็เป็นเลข6นะครับที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตร ตัวต่อมาเลข9เลข0แล้วก็เลข1นะครับ งวดนี้นะครับเหมือนกันอยู่4เลขนะครับ6 9 0 1ไปดูผลนะครับ2มกราคมนะครับ รางวัลที่1ออก730209เลขท้าย2ตัว51สูตรที่เราหานะครับก็คือ10บนเลข0นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไป หาวันที่17มกราคมนะครับ2568ใช้วันที่2มกราคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก730209เลขท้าย2ตัว51 9บวก1 ได้10นะครับใช้เลข0นำ0ไปบวกเลขคงที่0บวก2คงที่ได้2 2บวก3คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 2 5 6 7 8สูตรที่1นะครับ5เลขนี้ สูตรที่2นะครับ2บวก5บวก5บวก5บวก1 2บวก5ได้7 7บวก5เป็น12 12บวก5 17 17บวก1 18ใช้เลข8นะครับ นำ8บวกเลขคงที่8บวก1คงที่ได้9 9บวก3คงที่ได้12นะครับใช้เฉพาะเลข2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4แล้วก็4บวก3คงที่ได้7นะครับ9 2 3 4 7เป็นสูตรที่2นะครับ นำ2สูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตร เลข2นะครับตัวแรกนะครับที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตร เลข5มีแค่สูตรแรกนะครับ เลข6ก็มีแค่สูตรแรก เลข7มีด้วยกัน2สูตร เลข8มีแค่สูตรแรกนะครับ เลข9เลข3เลข4ก็มีแค่สูตรที่2งวดนี้จะเหลือ2เลขนะครับ2สูตรชนกัน หรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าใช้2สูตรชนกันนะครับเหลือ2เลขนะครับเลข2กับเลข7ไปดูผลกันนะครับ17มกราคม รางวัลที่1ออก807 779เลขท้าย2ตัว23เราหา10บนนะครับ เลข7อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกนะครับ ตัวอย่างต่อไปหาวันที่1กุมภานะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมา ใช้วันที่17มกรานะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก807 779เลขท้าย2ตัว23 9บวก3ได้12นะครับใช้เฉพาะเลข2 นำ2บวกเลขคงที่2บวก2คงที่ได้4 4บวก3คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0ต่อไปสูตรที่2ตามลูกศรเลยนะครับ7บวก2บวก2บวก2บวก3 7บวก2ได้9นะครับ10 11 12 13 14 15 16ใช้เลข6นะครับ6นำมาบวกกับเลขคงที่6บวก1คงที่ได้7 7บวก3คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก3คงที่ได้5 7 0 1 2 5เป็นสูตรที่2นะครับ มาทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรแรกใช้2หลักนะครับหน่วยบนบวกหน่วยล่าง บวก2บวก3บวก1บวก1บวก1สูตรที่2ใช้5หลัก หลักร้อยบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่าง บวก1บวก3บวก1บวก1บวก3 2สูตรชนกันนะครับ เลข4มีแค่สูตรที่1นะครับตัวแรกที่มีเหมือนกันเป็นเลข7เลข8มีแค่สูตรที่1นะครับเลข9ก็มีแต่สูตรที่1เลข0มี2สูตรด้วยกันนะครับ1 2 5ก็มีเฉพาะสูตรที่2ไปดูผลกันนะครับ1กุมภานะครับให้ไว้คือ7กับ0รางวัลที่1ออกนะครับ5 5 8 7 0 0เลขท้าย2ตัว5 1 10บนคือเลข0นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ2สูตรนะครับก็มีข้อแม้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ต้องเข้าทั้ง2สูตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับงวดก่อนหลุดทั้ง2สูตรนะครับสำหรับ10บน มาดูสถิติกันนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นของสูตรที่1นะครับ ฝั่งขวาเป็นสูตรที่2งวดแรกนะครับ คำนวณมานะครับสูตรที่1ได้2 5 6 7 8สูตรที่2ได้8 1 2 3 6เหมือนกันนะครับตัวแรกก็ เลข8เลข2เลข6 5กับ7มีแค่สูตรที่1นะครับ1กับ3ก็มีแค่สูตรที่2เหมือนกันอยู่3เลขนะครับงวดนี้ หลัก10บน คือเลข6นะครับที่เข้ามา สถิติงวดต่อไปนะครับ1 4 5 6 7เป็นสูตรที่1นะครับสูตรที่2ได้3 6 7 8 1เลข1นะครับเหมือนกัน มีเลขไหนอีกนะเลข7เลข6 1 7 6นะเหมือนกันอยู่3เลขนะครับงวดนี้ ผลออกนะครับเลข6เข้ามานะครับแบบนี้นะครับ3เลข2งวดแล้วนะครับ งวดที่3 6 9 0 1 2สูตรที่2ได้1 4 5 6 9เลข1เลข6เลข9เหมือนกัน3เลข3สูตรนะครับเหมือนกัน3เลข เข้าเลข6มาแต่เลข6นะครับช่วงนี้ แบบนี้นะครับงวดต่อไปก็ลองเทียบกันดูนะครับ จะเป็นตัวอย่างนะครับก็เริ่ม งวดนี้นะครับที่เป็นตัวอย่างงวดที่8งวดที่9งวดที่10มาหาของจริงกันดีกว่านะครับ2สูตรนะครับ16 กุมภาพันธ์ 2568 ใช้วันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก558700เลขท้าย2ตัว51 0บวก1ได้1นะครับนำ1บวกเลขคงที่1บวก2คงที่ได้3 3บวก3คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9สูตรที่1นะครับ3 6 7 8 9มาหาสูตรที่2กันนะครับ7บวก5บวก5บวก5บวก1 5บวก5ได้10นะครับ10บวก5เป็น15 15บวก7 22 23ใช้เฉพาะเลข3นะครับนำ3บวกเลขคงที่3บวก1คงที่ได้4 4บวก3คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก3คงที่ได้12ใช้เฉพาะเลข2นะครับ สูตรที่2ก็จะได้4 7 8 9 2 2สูตรชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตร เลข3มีแค่สูตรที่1นะครับ เลข6ก็มีแค่สูตรที่1ตัวแรกที่เหมือนกันเป็นเลข7นะครับ แล้วก็เลข8เลข9เลข4มีสูตรที่2สูตรเดียวนะครับเลข2เหมือนกันนะครับมีแต่สูตรที่2 16 กุมภานะครับก็จะเหลือ3เลขด้วยกันนะครับ2สูตรชนกันเลข7เลข8เลข9สรุปนะครับ งวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ2568เลข7เลข8เลข9นะครับ ปักหลัก10บน ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรปักหลักนะครับครบแล้วนะครับหลักร้อย10บนหน่วยบน10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับใครชอบสูตรจากการคำนวณ ติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับสูตรหวย789จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับทุกงวดฟรีๆนะครับ อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ